สวัสดีเรา KNcrazy เกิดอะไรขึ้นอ้ายทำไรอะมาแล้วจ้า ในที่สุด KNcrazy ก็มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิปเลย คลิกเลย คลิกเลย Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
เย่กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยพบกับผมอูเคอูเคกับพี่ขวัญ KNcrazy
วู้ฮู้สวัสดีค่ะ
ใช่นะวันนี้เราอยู่กันในโปรเจกต์อะไรครับ
ปุ่มหรรษาสุดฮาฝึกภาษาไทยสุดเพลิน
อ่านั่นแหละครับอ่าอันนี้จะเป็น part สุดท้ายของปุ่มหรรษามาราธอนนะครับผมอ่าที่เรามี map เดียวแล้วเราเล่นมาเรื่อยๆ
<laughs> ใช่
ด่านเนี่ย
อันนี้คือจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ด
เหลืออีกแปดด่านเท่านั้น
ด่านใช่ไหม ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็น
เออ
part สุดท้ายของ เจ็ดสิบเจ็ด ด่านนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วนะเออ
ใช่ว่าแต่เธออยู่ไหนเนี่ยเราแล้วทำไมเราอยู่ในห้องแคบๆเนี่ยโอ้ยช่วยด้วย
เปิดประตูมาสิ
เออ
<laughs> อะเอ๋
<laughs> เจ๊
อะเอ๋เอ้ยอ้าวอ้าวอาบน้ำอยู่
เจ๊ เจ๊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 
อาบน้ำอยู่ อย่ามาแอบมองเขานะ
ไหนฝักบัว
เอาอาบน้ำอยู่ใจจิตอาบน้ำอยู่ อย่ามายุ่งกับเขาออกไปข้างนอกไป
โอเคงั้นเราไปหาปุ่มแล้ว
เอ้
<laughs> ไปแล้ว
ย ไม่ได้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  พี่ขวัญจะไม่แพ้เอาตีก็ไม่ได้ด้วย
เอ๊ะ
ร้องไห้แผ่นละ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 ตรงไหนนี่มันมีประตูเยอะมากเลยอะมันอยู่ในซอกนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเห็นไหม
เฮ้ย พี่พี่ทำอะไรตรงนั้นอะ
ฮะกระโดดเล่นไง
ทำอะไรบนนั้นน่ะ
กระโดดเล่น
งั้นก็กระโดดด้วยได้ปะ
ทำไปเถอะดิ
ไปด้วย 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 นี่เขาทำอะไรตรงนั้นนะกงตูดกงตูด ทำอะไร เจอปุ่มเหรอ
เปล่า
เจอปุ่มเหรอ โอ้
เปล่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ โอ้โห
เออ
โอ้อ้าว
เออ
อ้ามาแล้ว มาเหมือนกันจ้า
พี่โกงอ่ะไม่นะ
ไม่ได้ขี้โกงนะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะที่ไหนวะเนี่ยด่านนี้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย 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 ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ
ฮะ
ป่าวะ
อะไรใช่ใช่อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ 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 กำลังเต้น
นี่นี่รูอะไรอ่ะ
อะไรอะไร ปุ่มอยู่ที่ไหนครับผม ปุ่มบะปุ่มบะปุ่ม
เอ๊ะ
ปุ่มตะปุ่มตะปั๊มโอะเย อืม ตรงนี้มัน อ๋อ ทะลุมาถึงตรงนี้นี่เองนะคะ ที่ไหนได้ก็คือมันหลอกเรานั่นเอง ไม่มีปุ่มหรอกในเนี้ย
ใช่เปล่า
เชื่อเราสิ
นี่ไง
นะ
เราเล่น
หัวกะโหลกอะเหรอ ตบไปดิ ตบตบตบ ตบไปยังก็ไม่ผ่านอะ
โอ้ย
เราว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ พี่ขวัญว่าน่าจะอยู่ข้างนอกมากกว่า เพราะทำให้เราแบบไขว้เขวแล้วเราก็แบบจะไปหาอยู่ข้างล่างอย่างเดียวเนี่ย อะ
ยูฮู
ไขว้เขวกันเลยทีเดียวว่ะ แสดงว่าอยู่ข้างล่าง <laughs> พี่พี
ไฟเขว เลยเนี่ยอุ้ยมืดอะเธอด่านนี้มืดมากเรามองไม่เห็น
ไขว้เขวไขว้เขวเยอะยังอยู่ไหนวะ
เธอด่านปวดตายอีกแล้วอะ
ทำไมยังมองไม่เห็นเนาะ
โอ้ย เออมืดมืดมืดจริงมืดจริง
จ้อยเจ๋จ้อยเจ๋
มันไม่ได้ยากหรอกมั้งเราว่าด่านเดี๋ยว เราว่ามันมืดอะมองอะไรไม่เห็นเลย
ไหนอะปุ่มอยู่ไหนอะอ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่
หาอันไหน
<laughs> โดนทรายหลอกตา ตอนแรกคิดว่าใช่ปุ่ม
ไว้
ไม่น่าขึ้นไปข้างบนเลยอะ
ตามเราไม่ทันแล้ว
Oh my gosh
อยู่บอกว่าอยู่ตรงนี้แบบว่าเนี่ยไหนเนี่ย
Oh my gosh
Oh my god look at her brush
Oh my gosh Look at her but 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 เขากดไม่ได้อ่ะ
นี่เรากดมัวแบบ
ไหนอะปุ่ม
ไม่เบิกเราเธอ
<laughs> ใบหน่อยดิ
ส่งตาแล้ว
ใบหน่อยดิ
เดี๋ยวเราไปแดนหนึ่งเดี๋ยวเราคอยบายเนาะ
ใบ สักนิดหนึ่งเหรอยังดีนะ
เดี๋ยวเราก็เจอมันมองหาไม่ยากหรอกจริง
ใบหน่อยดิ ใบหน่อยว่ามันเป็นปุ่มอะไรคะ ปุ่มไม้ปุ่มหิน
ๆปุ่มรู้สึกจะไม้นะ
อ๋อเห็นแล้ว อันนี้เปล่าวะ ใช่เปล่าอ่ะ
อันไหนหรอ
มันต้องหามุมกดยากขนาดนี้เลยเหรอ
อีอี ไม่บอกหรอกเอ๊ะ
โอ้โห บอกหน่อยก็ดีนะครับผม
ไม่บอกหรอกเลย
คุณทำไมโหดกับผมจังเลยครับ
เราขอเราหาตรงนี้กัน
พี่ขวัญว่าน่าจะเป็นตรงเนี้ย แต่ว่ากดไม่ได้
โอ้ยมืดเว้ย
กดไงเว้ย ติดไปเถอะด่านนั้นน่ะ
โอ้โห
ติดไปประมาณสัก <laughs> นานๆนะ ติดไปนานๆเลย
อย่างมืดอ่ะเธอโอ้ยมืดมาก มืด
ไม่ด่านนี้เรากดไม่ได้อ่ะ อยากจะร้องไห้ทุบบอกได้ไหม <laughs> ไม่ได้จริงๆนะ มันกดไม่ได้อ่ะ
อยากจะร้องไห้เป็นภาษาอาหรับ
มันกดไม่ได้หัวร้อนน่ะ ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย
เพื่อ ร้อนรุ่มร้อนรุ่มร้อน
อ๋อนี่ไง เออ หามุมได้สักที วู้
มายัง
อยู่ตั้งนานกว่าจะหาเจอ
มายัง
มาแล้ว
ไหนวะ
ไม่บอกด้วยว่าอยู่ไหน
โอ้ยผีหลอก
อยู่นี่เองนะ
ถ้าเธอหาเจอนี่เธอตาดีมากเลยนะ
อยู่นี่เองนะ เขามองไม่เห็นเขายิ่งใส่ใส่ shader อีก
นี่เราปวดตามากเลยหายากยาก
เขาใส่ shader ด้วยล่ะ
มันมืดมากเลยอ่ะด่านเนี้ย
เธอปรับกราฟิกเป็น เอ้ย ปรับ brightness เป็น bright
โอ้โหโลกขึ้นทันตาเห็นอือหือ
สว่างเลยใช่ไหมคะ
ทำไมเธอเราเล่นมาเจ็ดสิบกว่าด่านเธอเพิ่งมาบอกเราด่านเนี้ยนะ
เอ้า เธอไม่ถามเราเองอะว่ามันมีปรับได้หรือเปล่าไง
โอ้โหดูคนเรา
โอ้ยน้ำมูกไหล โอ้ย ซื้อซื้อสาสารปาตังกาปาทังยี่ เจเจจีจีพาทังจีพาจังค่ามองเห็นแล้วใช่ไหม
บอกเลยว่า easy แล้วแหละ ใช่ยิ่งกว่าใส่ shader
อาร์ เอ็ม จี
ยิ่งกว่ากินยา
Oh my god ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
บอก บอกเลยว่าชัดแจ๋ว
โอ้โห นี่พี่ขวัญต้องตามไม่ทันแน่ๆเลยอะ
แต่ตอนนี้หาไม่เจอ
พี่ขวัญต้องตามไม่ทันแน่ๆเย้ยอุ้ยตายเย้วไม่ใช่ว่ะ ตอนแรกดูตอนแรกคิดว่าใช่แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ ที่ที่มันไม่ใช่ก็คือที่ที่มันไม่ใช่ ดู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 อยู่ไหนเจ๊น้องปุ่ม ออกมาหาพี่ เดี๋ยวพี่จะให้รางวัล เป็นอะไรดีนะ
พี่ก่อนฮะพี่ก่อนฮะ
เงินดีไหม่น่าเอาเงินไหมจ๊ะน้องปุ่มจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะให้ไปตั้งตัวเลยอะ
เราเอา
ถามน้องปุ่มไม่ได้ถามเธอ
อ้าวโหเราอยากได้เงินอ่ะ
เฮ้ย ฮึบ โอ้ย
เอออยู่ไหนเนี่ย
ตกลงมาข้างล่าง
โอ้ย หาจนปวดตาเออ
หัวเห็ดหัวเห็ด หัวเห็ด หัวเห็ด
โอ้ย
หัวเห็ด เห็ดหัว <laughs> ปวดเห็ดจริงๆเลย
ไหลไหลไหล ไหลไหลไหลไปแล้ว
ปล่อย ให้ไหล ไป
อย่าร้องเลย <laughs> อย่าร้องเลย
ให้ลอยไปสู่ทะเลให้หายไป มันอยู่มองใสคอยหาบ่เจอเด้อ
เอ๊ะ ตัวนี้มัน ตรงนี้มันอะไรอยู่ไหม
อะไร อะไร อะไรยังไงพี่พี
โอ้ยไหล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 
เห็นไหมบอกแล้วปล่อยให้ไหล ไป เฮ้ย
มีป่าวะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย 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 มันมีหลุมนะ มีหลุมนะ มันน่าสนใจมากเลยนี่
ไหนโอ้ย
เฮ้ย ขอกดบ้างดิ เฮ้ย
กดไม่ได้ อ่ะ โอ้ my god กดไม่ได้
เฮ้ยขอกดบ้างดิ เฮ้ย
ไหนวะ
มีหรือเปล่า หาปุ่มไม่เจออะ
ใช่เราก็หาปุ่มไม่เจอ
อ๊ะอะ เจอแล้ว ผ่านมาแล้
อยู่ในรูเลยใช่ไหม
ว อ่ะใช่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 
ทำไมถึงกดโดนวะ
ไม่บอก เดี๋ยวเธอก็รู้เองกดไปเรื่อยๆ
กดยังไงวะ
อ่ะเดี๋ยว ที พี ไปดูพี่พีกัน
กดกดกด
ถอยไปก่อนถอยไปไกลเออชิปคลิกขวา
ฮะ
ด้านขวามืออ่ะเห็นมุมขวามือตรงนี้ไหม
ไหนตรงไหน
มุมขวาเนี่ยเธอต้องไหลมาประมาณเนี้ยแล้วกดตรงเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วกดเออ
อ๋อ
จบไหม ไอ
คือมันเราไม่ได้ใส่ shader ไหมมันเป็นน้ำมันมองไม่เห็น
เราก็มองไม่เห็นแต่เราก็กดมาว่าแล้วมันก็ไปได้
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่เวลาใส่ shader มันจะมันจะดำเลยอะไอ้ส่วนที่เป็นเล็กๆอะ
เหรอ
เออมันจะมืดตึ๊บเลย ดำปิด อันนี้มันมีกี่ห้องอะน่าจะสามสี่ห้องใช่ไหม
มั้ง
อันนี้หาไม่เจอมันแค่มัน มุดอะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ยเขาอยากแบบก้มลงไปดูใต้โต๊ะได้มากเลย
เออมันน่าจะทำแบบกลมได้นะ
<laughs> อันนี้มันเป็นเปียโนใช่ไหม เหมือนน่าจะใช่เปียโน
นี่เราตะแคงหน้ากดหน้าดูเลยนะ
<laughs> ถ้าเปิดกล้องนี่จะเห็นว่าพวกพี่นี่แบบ
เออเราตะแคง
ส่องดูเหมือนจะเห็นน่ะ ส่องส่องแล้วส่องอีกอะแต่ก็ไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวเราสงสัยนี่แหละเราสงสัยนี่แหละ เราสงสัยแล้วนั่นไงว่าแล้ว นี่นี่เธอตรงนี้ตรงกล่องเนี้ย เราสงสัยมากเลยมองดีๆเนี่ย
มองดี
มองดีๆดิมองดีๆดิ <laughs> ว้าหนีไปอีกห้องนึงดีกว่า
ๆ
<laughs> อย่าตามมาเลยนะ อย่าตามมาเลยนะ <laughs> อุ้ยเหมือนแบบเหมือนแบบผีมากอ่ะอยู่ๆก็ตามมาโอ้ย <laughs> ตามมาทำไมถามจริง
แค่ไหนเหรอ
ตามมาทำไมไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย ไหนอะ
<laughs> อ่าใบให้ว่าอยู่แถวแถวประตูอะลองดูดีๆประตูที่เราวับไปวับมาอยู่สองอันนั่นแหละนั่นแหละอยู่ห้องเดียวนั่นแหละดูอะลองดูอะ
ไหนวะ ไหนวะ
<laughs> วับไปวับมาวับไปวับมา เฮ้ยในนี้มีรูอีกแล้ว อ่าพี่พีหาใหญ่เลย เอ่อโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเนี่ยคำใบ้ เออเออเออขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย ลองดูนะคะโหนี่ใบสุดแล้วเนี่ยประตูแล้วก็
อ๋อ
<laughs> โอมจงเงยนั่นแหละค่ะ ตอนแรกกำลังสงสัยอยู่เอ้ยทำไมตรงนี้มันดูเว้นแบบเยอะๆจังเลยเอ๊ะห้องอื่นมันดูแบบ ปิดชิดมาก ก็เลยสงสัยนะฮะ เฮ้ย โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาอะ <laughs> ตามมาทำไม
เฮ้ย <laughs>
<laughs> อันนี้มันห้องลับหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มีอยู่ตรงนี้เปล่า ฮัลโหล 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 หัวติด
เต้งโดนขัง
ในรูนี้ไม่มีใช่ไหม เขาใส่ shader แล้วมันดำมืดเลย
เดี๋ยวมองให้
มองไม่เห็นอะ <laughs> หารู้ไหมว่าฉันเจอแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะ <laughs>
ตรงนี้มันต้องมี something ดิ
เออ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วปุ่มอยู่นั่นไง
เฮ้ยเธอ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 ดูดิเธอดูเธอดูแต้มเราดิ
อ้าว อ้าว พี่ทำอะไรอ่ะ พี่แปดสิบแล้วเนี่ย
แล้วกดแล้วมัน
เก้าสิบสามเกือบร้อยแล้วเนี่ย
แล้วกดแล้วมันไม่ไปอ่ะมันเพิ่มแต้มเนี่ยให้มองเข้าไป
กดอันไหน กดอันไหน อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วตรงมุมนี้แล้วใช่ไหม
เออ
อ้าว หรือว่าจบแล้ว
เรากดดิ
ไม่ใช่สิ เออเออ <laughs> อ๋อ มันไม่ใช่แน่เลยอ่ะ มันไม่ใช่ปุ่มของมันแน่เลยอ่ะพี่ อาจจะเป็นปุ่มหลอกก็ได้นะ
เราร้อยแต้มเรา เราชนะ
ไม่ ไม่เกี่ยว งั้นเราไปกดให้เป็นสามร้อยดีกว่า เราจะได้ชนะ กดแบบ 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 <laughs> เข้าไปสิ โอ้ย เข้าไป เออ จะปรากฏแต้มให้เป็นสามร้อยกันนะคะผม เออ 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 โอ้ กด กดไปครับ โอ้โห โอ้โห อือหือ จังหวะนี้ อ่า นำพี่เบียร์ ร้อยสามสิบก็พอใจ
เฮ้อเต็ง
โอ้โห เดี๋ยวนะ แต้มเราเจ็ดร้อยยี่สิบหกเลยอะ
จริงๆอ่ะเราไปดูมาในเอ่อที่คนเขาที่ฝรั่งเขาเคยแชร์ไว้อ่ะ
อ่า
คือคือเราไปดูหลังจากที่เรานั่งเล่นกันไปสักพักนึงนะ
ใช่ๆ เพราะว่าเราหาทางไม่เจอจริงๆ
อันนี้แหละได้เนี่ย
แล้วแบบ
ใช่ก็เลยไปดู
มัน มันมีอยู่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวจริงๆอะ หาหมดแล้วอะใช่
ใช่ ปรากฏว่าฝรั่งอ่ะคือเขากดปุ่มเนี่ยเขาจบเกมเลยเว้ย
เหรอ?
แต่ของเรามันบั๊กไง
อ๋อ ของเรามันบั๊ก
เออ
มันไม่จบเกมให้เรา
ไม่เชื่อเออ
แต่ตัวเลขเพิ่มขึ้น โอ้โฮมีงี้ด้วย
ใช่ถ้าเราไม่เชื่อเราไป search เขาว่าเจ็ดเจ็ด button นะเดี๋ยวก็เจอ
ใช่ๆ
คือแบบเหมือนกันเลยเนี่ยอันเดียวกันเลย
ๆ ใช
แต่
่
แต่กดแล้วไม่ไปงงมาก
อืม สงสัยมันบั๊กแหละนะคะ ก็ถือว่าพี่พีเป็นคนเจอก่อนเนาะ พี่ขวัญก็จะให้พี่พีชนะไปนะคะ
ใช่ ยาได้เอาคืนแล้ว
ดีใจเปล่า ดีใจเปล่า
เยอะมากมากมาก
ดีใจเปล่าดีใจเปล่า โอ้ย
เอ้ยเอาคำว่าอะไรดีนะ
คำว่าอะไรครับ ผมพูดได้หมดเลย จริงๆนะ
ได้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 
จีจีนะ จี จีนะ พูดได้หมดเลย
หมีเล็กเจอหมีใหญ่หมีใหญ่เลยหนีหมี
ฮะ
หมี
<laughs> หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เจอ อะ
หมีเล็กเจอหมีใหญ่หมีใหญ่เลยหนีหมี
หมีใหญ่เลยหนีใช่ไหม อ๋อ หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีจี เอ้ย จี จีอะไรวะ
จีคืออะไร
ไม่รู้จี จีคือ จีคือคนเลี้ยงหมีค่ะ หมีเล็กเจอหมีใหญ่
อ๋อ
หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหมีหนีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ <laughs> หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก
เลย เลยหมีหมีเล็กเลยเลยหมีหมี
ได้ไหมเนี่ย
เลย เมื่อกี้รู้สึกเลยหมีหมีเล็กอะไรนะหมีหมี
เอาใหม่เลยเหรอ หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยเจอหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีจีหมีเจ๊ก โอ๊ย หมีเล็กเจอหมีใหญ่ <laughs> หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก
หมีเจ๊ก หมีเจ๊ก
หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก หมีเล็กเจอหมีใหญ่ หมีใหญ่เลยหนีหมีเล็ก เออ ครบยัง <laughs> ไม่รู้งง
เออ เอ้ยยอมก็ได้ยอมก็ได้
<laughs> อ้าวเย่
เพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน
เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนอัน เพื่อนกันเอาไปกิน เพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนกัน
<laughs>
เอ้ย เพื่อนกินเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนเอาไปกิน เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทันเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเอาไปกิน
ฮะ อ๋อ เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน เพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนกัน โอ๊ย เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน
<laughs>
เพื่อนกินเพื่อนกัน เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน เพื่อนกินเพื่อนกัน
เออ
เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน
เอาวะ
เพื่อนกินเพื่อนกัน
เอาวะคำว่าวะ
เพื่อนกินไม่ทันเพื่อนกันเอาไปกิน
โอ้
จบปะ ครบไหม ไม่รู้ครบไม่ครบ
เขาได้วะ
<laughs>
เขาได้วะเขาได้วะเอ้ยปกติเขาจะแบบลิ้นพันกันนะ
ครบปะที่รัก ครบปะ ครบปะ
ครบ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 
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
โอ้ยมุกเก่า
<laughs> จบจบก็วันนี้ไม่ได้ ก็คือเอาเหล็กดัดฟันออกแล้วไง เราก็เลยไม่พูดผิดแล้วไง รีเทนเนอร์ก็ไม่ได้ใส่เนี่ยเออ
โอ้ เกี่ยวแล้ววะ
เกี่ยว มันมีเหล็กดัดฟันแล้วมันจะพูดไม่ได้ เออ
เหรออ๋อ
ใช่
นะ ไงต่อดี
จบสิคะ
เออเนาะก็ไม่มีอะไรเลยนะยังไงก็ถ้าชอบกด่ไลค์กดแชร์กด
<laughs> ใช
subscribe ให้พี่ขวัญด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามหา map ปุ่มมา cast อีกนะครับผม
ครับผม
มันต้องไม่จบเท่านี้มันต้องมีใหม่นะ จริงๆแบบแบบนี้ยาวมากเจ็ดสิบเจ็ดด่านนะ
<giggles> ใช่ ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวเราต้องหา map ใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ขวัญกับพี่พีเล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะ
ใช่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดอ่า subscribe พิกกี้พับด้วยนะครับช่วงนี้คลิปมาน้อยหน่อยขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ ไม่ค่อยว่างกันเลยนะ
ใช่ แล้วก็ถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร แล้วก็ live stream บ่อยๆ ก็ทวิชพี่พีกับพี่ขวัญเลยจ้า ลิงก์อยู่ด้านล่าง
ครับผม
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ